الحمد لله الحمد لله الذي فرض على عباده الصيام وتفضل عليهم بالإنعام والإكرام أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنام اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ฮาดิรีนพี่น้องผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์ สุดท้ายของเดือนเราะมะฎอน จุมอะห์นี้เป็นวันศุกร์สุดท้ายสำหรับเราะมะฎอน 1438 อัลฮัมดุลิลลาห์ เราเดินทางมาสู่ ช่วงปลาย ของเทศกาลแห่งความเมตตาของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ความรู้สึกยินดี ระคนปนเจือกับความรู้สึกโศกเศร้าที่จะต้องจาก เดือนอันเป็นที่รักของเรา ตลอดทั้งเดือนที่เราได้ถือศีลอดทำอามัลอิบาดะห์ต่อ Allah سبحانه และ تعالى ด้วยการซิยาม ถือศีลอด โดยการกิยาม การละหมาดตะราเวห์ในยามค่ำคืน ด้วยการ อิตอามการให้อาหาร การแบ่งปัน ให้กับผู้อื่น ด้วยการติลาวะติลกุรอาน การอ่านอัลกุรอานทั้งหมดทั้งปวงนั้นเป็นอามัลความดีงามที่เราได้ทำในเดือนนี้ พี่น้องครับ ช่วงเวลาสั้นๆนี้จึงสมควรอย่างยิ่ง ที่เราจะมาหา จุด ทบทวนร่วมกันเป็นการสั่งเสียซึ่งกันและกันวะซียะห์ ซึ่งกันและกันก่อนที่เราะมะฎอนจะจากเราไป ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับพวกเราว่าบรรดามุมินนั้นจะมีการสั่งเสียกันในสิ่งที่เป็นความถูกต้อง วะตะวาศอบิลฮักวะตะวาศอบิศศอบร เราะมะฎอนจะจากเราไปแล้ว หลังจากที่เราะมะฎอนจากเราไปแล้วเราจะทำอะไรบ้าง มีอะไรบ้างที่เราสมควรจะต้องทำในช่วง เวลาที่เราะมะฎอนกำลังจะร่ำลากับเราในอีกไม่กี่ชั่วโมงหรือ วันนี้พรุ่งนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้ถือศีลอดสำหรับปีนี้ น้องครับประการที่หนึ่งที่ผมอยากจะขอช่วยพวกเราทุกคนได้ทบทวนตัวเองและตักเตือนซึ่งกันและกันก็คือ มาร่วมกันขอบคุณอัลลอฮ์ ชุกรต่ออัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ต่อเนืมัตทั้งหมดที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซี กัมมะละอะลัยนาอิดดะตะรอมฎอนฟีฮาซัลอาม ขอบคุณอัลลอฮ์ที่ทำให้เราได้มีชีวิตจนกระทั่งวินาทีสุดท้ายอินชาอัลลอฮ์พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งขอบคุณที่เราได้มีชีวิตอยู่ในเดือนเราะมะฎอน ขอบคุณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้เราได้ถือศีลอดได้รับผลบุญต่างๆอันมากมายจากพระองค์ ขอบคุณอัลลอฮ์ที่ทำให้เรานั้นได้กิยาม ได้ร่วมฟื้นฟูสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยการละหมาดตะเราะวีห์ในยามค่ำคืน ขอบคุณอัลลอฮ์ที่ทรงประทานสุขภาพที่ดีกับเราทำให้เราได้ทำอามัลอิบาดะห์ต่างๆอย่างมากมาย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยสมบูรณ์ก็ตามแต่เราก็ยังมีโอกาสที่จะได้ทำอามัลอิบาดะห์เหล่านั้น ยังมีบ่าวของอัลลอฮ์ตะอาลาอีกหลายคนไม่สามารถที่จะถือศีลอดได้ ยังมีบ่าวของอัลลอฮ์ตะอาลาอีกหลายคนที่อัลลอฮ์ตะอาลาไม่ได้เปิดใจให้เขาลุกขึ้นมาละหมาดในยามค่ำคืน และยังมีบ่าวของอัลลอฮ์ตะอาลาอีกมากมายที่อุซรที่มีข้อจำกัดไม่สามารถที่จะอ่านอัลกุรอานของอัลลอฮ์ตะอาลาได้ แต่พวกเราอัลฮัมดุลิลลาห์เราหวังว่าเราจะเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ตะอาลาประทานเตาฟีกให้เราได้กิยามได้ซิยามได้ทิลาวะติลกุรอานได้อิตอามและให้อาหารแก่คนอื่นได้ทำอามัลอิบาดะห์ต่างๆมากมายในเดือนนี้ นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาต้องการจากพวกเรา วะลิตุกมิลุลอิดดะตะวะลิตุกับบิรุลลอฮะอะลามาฮะดากุม วะละอัลละกุมตัชกุรูน شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าเดือนเราะมะฎอนคือเดือนแห่งการประทานอัลกุรอานในตอนท้ายของอายัดนี้อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าวะลิตุกับบิรุลลอฮะอะลามาฮะดากุม เดือนเราะมะฎอนคือเดือนแห่งการที่เราได้รับฮิดายัตผ่านอัลกุรอานของอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นเราจะต้องเชิดชูต้องยกย่องอัลลอฮ์ต้องกล่าวตักบีรต้องให้เกียรติกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในสิ่งที่พระองค์ได้ประทานฮิดายัตให้กับเรา วะละอัลละกุมตัชกุรูน และเพื่อว่าพวกเจ้านั้นจะได้ชุโกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการชุโกรคือการขอบคุณอัลลอฮ์ต่อเนืมัตที่พระองค์ให้กับเรา อัศยามเป็นเนืมัต ซิยามการถือศีลอดอย่างเดียวเนี่ยถือเป็นเนืมัตที่ยิ่งใหญ่มาก ถ้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ทรงฟัรดู ให้เราซิยามในเดือนเราะมะฎอน เราก็จะไม่ได้รับสิ่งดีๆต่างๆที่มาพร้อมกับการถือศีลอด ด้วยการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟัรดูซิยามให้กับเรา บางทีเราอาจจะมีความรู้สึกว่าจำเป็นไหมที่จะต้องถือศีลอด ถ้าอัลลอฮ์ไม่ฟัรดูมีใครกี่คนที่ยกมือแล้วบอกว่าอัลลอฮ์ฉันขอถือศีลอด ไม่มีใครชอบที่จะอดอาหาร ทุกคนชอบกินทุกคนชอบใช้ชะฮวัตของตัวเองแต่อัลลอฮ์ตะอาลารู้ว่ามนุษย์ไม่สามารถที่จะกินได้ตลอดทั้งปีโดยไม่พักเลย มนุษย์ไม่สามารถที่จะตอบสนองชะฮวัตของตัวเองโดยไม่คิดที่จะเบรกเลยต้องเบรกด้วย กินตลอดทั้งปีไม่ได้สงสาร ร่างกาย เบรก1 เดือนเพื่อปรับสมดุลร่างกายของเราปรับสมดุลจิตวิญญาณของเราปรับสมดุลสติปัญญาของเราด้วยการฟัรดูซิยาม นี่คือเนืมัตที่ใหญ่หลวง ชุกรต่อการซิยาม และที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นก็คือชุกรต่อการที่อัลเลาะห์ตะอาลาประทานอัลกุรอานลงมา อัลกุรอานอันเป็นทางนำชีวิตของพวกเราทุกคน ไม่มีอัลกุรอานเราจะใช้ชีวิตเราจะรู้จักอัลลอฮ์ได้ยังไงเราจะรู้จักสวรรค์ได้ยังไงเราจะมีกำลังใจที่จะทำอามัลอิบาดัตเพื่อที่จะกลับไปสู่อาคิเราะห์อันเป็นบ้านที่พำนักสุดท้ายของเราได้ยังไงถ้าไม่มีอัลกุรอานมาคอยบอกเล่า เราจะรู้ได้ยังไงว่าอันนี้ฮะลาลอันนี้ฮารอมอันนี้ทำได้อันนี้ทำไม่ได้ คนที่ไม่มีอัลกุรอานในชีวิตของเขาก็เปรียบเสมือนกับคนที่ใช้ชีวิตเหมือนกับ นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกเหมือนกับมัคลูกที่ไม่มีสติปัญญา เพราะฉะนั้นชุกร ต่อเนืมัตอัลกุรอานุลกะรีม ชุกรต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นความดีงามในเดือนนี้ นี่คือสิ่งที่หนึ่งพี่น้องครับการชุกรเป็นอิบาดัตประการหนึ่งการขอบคุณอัลลอฮ์ อิบาดัตชุกรเองเนี่ยมันก็มีคุณค่าภายในตัวของมันเอง เวลาที่เราขอบคุณอัลลอฮ์ที่พระองค์ทรงประทานให้กับเราริสกีความดีหรืออามัลต่างๆมากมาย แล้วเราขอบคุณอัลลอฮ์ สิ่งที่เราจะได้จากการขอบคุณคืออะไร สิ่งที่เราจะได้จากการขอบคุณก็คือเนืมัตที่อัลลอฮ์ตะอาลาประทานมาให้แล้วรอบแรก มันจะได้รับเพิ่มขึ้นมาอีก วะอิซตะอัซซะนะร็อบบุกุม ละอินชะกัรตุมละอะซีดันนะกุม อัลลอฮ์ตะอาลาประกาศชัดว่าถ้าพวกเจ้าขอบคุณฉัน ฉันก็จะเพิ่มให้กับพวกเจ้า เพราะฉะนั้นก่อนที่เราะมฎอนจะจากไปขอบคุณอัลลอฮ์ด้วย ที่ทำให้เราได้มีโอกาสใช้ชีวิตอยู่ในเดือนนี้ด้วยความ อะไรเขาเรียกด้วยความอัลอาฟียะห์ ด้วยสุขภาพที่ดีด้วยทุกอย่างที่เราสามารถดำเนินชีวิตในฐานะที่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อย่างสมบูรณ์และก็เต็มเปี่ยม พี่น้องครับประการที่สองประการถัดมา สิ่งที่จะเป็นจุดทบทวนของพวกเราก่อนที่เราะมฎอนจะจากลาเราไปก็คือ ดุอา โอเคตั้งแต่ต้นเราะมะฎอนจนถึงวันนี้เราขอดุอามาเยอะ เรานำเสนอโครงการของเราให้กับอัลลอฮฺตะอาลาเยอะละอยากจะได้นั่นอยากจะได้นี่ ดุอาเราขอมาเยอะแล้ว ช่วงท้ายเราะมะฎอนมันมีดุอาหนึ่งที่เราลืมไม่ได้ ถึงแม้ว่าเราจะขอดุอาอะไรมาเป็นสิบเป็นร้อยก่อนหน้านี้ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะลืมไม่ขอไม่ได้ก็คือ ขอให้อัลลอฮฺตะอาลารับ อามัลของเรา จะถือศีลอดมาเหนื่อยขนาดไหน จะละหมาดกลางคืนมา ล้าขนาดไหนจะอ่านอัลกุรอานมาจบกี่ครั้งก็ตาม ถ้าอัลลอฮ์ไม่รับ จะมีประโยชน์อะไร มาลิกบิน อะไรนะมีคำพูดของมาลิกท่านมาลิกบินดีนาร์ ในจำนวนตาบิอีน ท่านบอกว่า อัลคอฟมินัลอามัลอัลลายุตะกับบัล อัชัดดุมินัลอามัล สิ่งที่หนักหน่วง สิ่งที่เหนื่อยกว่า สิ่งที่หนักกว่าการทำอามัลอิบาดัต ก็คือ อะไร เราเหนื่อยจากการถือศีลอดก็เหนื่อยแล้วเหนื่อยจากการละหมาดตะเราะเวห์ก็เหนื่อยแล้วแต่สิ่งที่หนักกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับ คือ การกลัวว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะไม่รับอามัลของเรา เพราะฉะนั้นบรรดาอัสซะลฟุศศอลิฮ์ เวลาที่เราะมะฎอนจากไปแล้วเนี่ยมีรายงานที่บอกว่าบรรดาคนรุ่นก่อน บรรพบุรุษอิสลามรุ่นก่อน จะขอดุอา6เดือนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อให้พระองค์รับ อามัลอิบาดัตในเดือนเราะมะฎอนของเขาเราะมะฎอนจากไปแล้ว6เดือนยังขอดุอาอยู่ยาอัลลอฮ์ได้โปรดรับอามัลของฉันด้วยเถิด ชาวาลผ่านไปก็ยังขอดุอานี้ ซุลกอดะห์ผ่านไปก็ยังขอดุอานี้ขอให้อัลลอฮ์ตะอาลารับอามัลของเราในเดือนเราะมะฎอน พอครบ6เดือนขอดุอาต่อ ขอดุอาให้มีชีวิตในเราะมะฎอนอีกหน้าอีกครั้งหนึ่งในปีหน้า พี่น้องครับนี่คือความสำคัญของการตอบรับอามัล เราจะทำยังไงเพราะว่าคนที่เป็นมุมินเนี่ยเขาจะไม่เหลิง เขาจะไม่มีความรู้สึกว่าฉันทำอามัลเยอะแล้วจะรู้สึกตัวเองเขาเรียกว่าอะไรนะทะนง โอ้บริจาคเยอะแล้ว ชัวร์ปีนี้ สุดยอดถือศีลอดสุดยอดกิยามุลไลล์สุดยอดคนที่เป็นมุมินจริงๆเขาจะไม่รู้สึกอย่างนั้น คนที่มีศรัทธาอย่างเต็มเปี่ยมจริงๆเขาจะมีความรู้สึกเกรงกลัว วัลลซีนะยุตูนมาอาตว วะกุลูบุฮุมวะจิละตุนอันนะฮุมอิลาร็อบบิฮิมรอญิอูน มุมินที่แท้จริงจะมีความรู้สึกมุชฟิกูน มีความรู้สึกว่าอัลลอฮ์เราจะรับหรือเปล่ายาอัลลอฮ์การถือศีลอดของฉันเนี่ยมันกระท่อนกระแท่นเหลือเกิน บางวันก็สมบูรณ์บางวันก็ขาดวิ่นบางอัลลอฮ์ตะอาลานี่คือมุมินที่แท้จริง เพราะฉะนั้นเขาจะเวลาที่เขารู้สึกอย่างนั้นเขาก็จะต้องขอดุอาจากอัลลอฮ์ว่ารับด้วยเถิดยาอัลลอฮ์รับอามัลของฉันด้วยเถิด รับความดีงามถึงแม้มันจะบกพร่องขนาดไหนได้โปรดรับจากฉันไปด้วยเถิด นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืม เวลามีอีกนิดนึงขอดุอานะนี่เป็นอีกหนึ่งซุนนะห์เวลาที่เราเจอกันในวันอีด มันจะมีดุอาที่ท่านนบีสนับสนุนให้มุสลิมเวลาเจอกันในวันอีดให้สลามกันเสร็จสรรพเรียบร้อยให้ขอดุอาให้ซึ่งกันและกันจับมือกันตะกับบะลัลลอฮุมินนาวะมินกุม ขอดุอาให้กันขออัลลอฮ์รับอามัลของท่านขออัลลอฮ์รับอามัลของฉันและก็ของท่านด้วย เขาเรียกว่าการตะฮนีอะห์ การกล่าวคำอวยพร นะครับก่อนที่จะเนี่ยพอถึงเนี่ยเราก็เริ่มกล่าวคำอวยพรเพื่อให้อัลลอฮ์ตะอาลารับอามัลของเราแล้ว ประการที่3น่าจะ3อย่างนี้ก่อนนะครับ เป็นจุดที่เราจะทบทวนก่อนที่เราะมฎอนจะจากไปก็คืออัลอิสติกามะห์ การรักษาอามัลของเราให้ดี ให้มันดำเนินไปเป็นแบบเสมอต้นเสมอปลายเราจะทำยังไง เวลาที่เดือนเราะมฎอนมาเรารู้สึกดีมากได้ทำอามัลอย่างดีงามแต่พอเราะมฎอนจากไปแล้ว มันหายไปหมดเลย ความรู้สึกมันหายไป บรรยากาศมันก็หายไปเรากลับไปเป็นคนก่อนเราะมฎอน อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังเหมือนกัน การอิสติกามะห์เนี่ยเป็นหนึ่งในจำนวนเครื่องหมายว่าอามัลของเราเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลารับ อันนี้เป็นหนึ่งในจำนวนคำพูดของบรรดานักวิชาการที่เขาบอกว่าถ้าอยากจะรู้ว่าสิ่งที่เราทำในเดือนเราะมฎอนเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลารับไปหรือยัง ให้ดูว่าหลังจากเราะมฎอนเรายังรักษาระดับอามัลของเราอย่างน้อยอย่าให้ต่ำกว่าเกณฑ์ที่จำเป็นจะต้องรักษา ละหมาด ให้ครบ ให้มีการถือศีลอดสุนัตบ้าง ให้มีการ ทำอามัลอ่านอัลกุรอานอย่างอื่นอิสติกามะห์ นี่คือความจำเป็นและการอิสติกามะห์ก็คือหนึ่งในจำนวนเครื่องหมายว่าเราได้ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ เรื่องต่างๆเหล่านี้เป็นเกร็ดที่จะทำให้เราะมฎอนของเราสมบูรณ์มากขึ้น ทำให้เรามีความรู้สึกว่า เราะมะฎอนมาหาเรามันมีความหมายกับเรา ไม่ใช่ว่าเราะมะฎอนผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไปบาปของเรา ยังคงกองอยู่ ไม่ได้ถูกลบ ไม่ได้ถูก delete ออกจากหัวใจของเราพฤติกรรมของเรา น่ากลัวมาก ใครก็ตามที่มีชีวิตอยู่ในเดือนเราะมะฎอน30วัน29วันแต่สุดท้ายเขาออกไปจากเราะมะฎอนในสภาพที่ บาปยังเต็มอยู่เนี่ย ญิบรีลอะลัยฮิสสลามมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็ บอกกับท่านนบีว่า กุลอามีน ตอนที่ท่านนบีกำลังคุตบะฮ์อย่างนี้ จะขึ้นมาคุตบะฮ์ กุลอามีนยามุฮัมมัด จงกล่าวว่าอามีนมุฮัมมัดอามีนก็คือ อามีนแปลว่าอะไรอามีน รับดุอาของฉันเถิดอัลลอฮ์นี่คืออามีน ท่านนบีก็ถามกุลอามีนทำไมท่านนบีก็กล่าวไปก่อนอามีนก็กล่าวว่าอามีนหลังจากนั้นญิบรีลก็บอกว่า มันอัดรกะฮุเราะมะฎอน ฟะลัมยุฆฟัรละฮูฟะอับอะดะฮุลลอฮ์ นี่คือดุอาของญิบรีลญิบรีลบอกว่า อามีนเมื่อสักครู่นี้ให้กับคนที่ เดือนเราะมะฎอนมาหาเขาแต่บาปของเขายังอยู่ขอให้คนคนนี้ห่างไกลจาก ความเมตตาของอัลลอฮ์นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก เพราะฉะนั้นอินชาอัลลอฮ์เราหวังว่า สิ่งต่างๆที่เราได้ทุ่มเทไปตั้งแต่ต้นเดือนเราะมะฎอนจนถึงวินาทีนี้และอีก1วัน หรือ2วันที่จะมาถึง มันจะเป็นอามัลที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นตอบรับแล้วเราก็ได้ชูโกรต่ออัลลอฮ์แล้วเราก็จะได้รับสิ่งตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกมากมาย ทั้งในโลกดุนยาและในวันอาคิเราะห์ต่อไปบิอิซนิลลาฮิซุบฮานะฮูวะตะอาลา بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون พี่น้องครับ ไม่มีสิ่งใดที่เราจะให้กำลังใจซึ่งกันและกันในช่วงท้ายเราะมะฎอนนี้ได้ดีที่สุดมากไปกว่าหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีได้สอน อุมมะห์ของท่าน ลิศซาอิมิฟัรฮะตาน ฟัรฮะตุนอินดะฟิตริฮิวะฟัรฮะตุนอินดะลิกาอิร็อบบิฮิ คนที่ถือศีลอดเขาจะมีความสุขสองครั้งเป็นอย่างน้อย เขาจะมีความเบิกบานใจอยู่สองครั้งฟัรฮะตุนอินดะฟิตริ ความสุขตอนที่เราละศีลอด ทุกวันที่เราได้ละศีลอดเราจะเห็นใบหน้าของพวกเรายิ้มแย้มแจ่มใส ละศีลอดทุกวันเนี่ยเป็นความสุขเล็กๆแต่มันยังมีความสุขที่ใหญ่กว่านั้นก็คือการที่เราได้ละศีลอด ออกจากเดือนเราะมะฎอนนั่นก็คืออีดุลฟิตร อีดุลฟิตรคือวันแห่งการประกาศความยินดีความสุขที่เราได้ปฏิบัติอามัลอิบาดัตต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala เป็นความสุขชั่วคราวที่อัลลอฮฺตะอาลาให้มาในดุนยาก่อนที่พระองค์จะประทานความสุขอีกครั้งหนึ่งในวันอาคิเราะห์วะฟัรฮะตุนอินดะลิกาอิร็อบบิฮิ เพราะฉะนั้นในวันอีดุลฟิตรีจึงจะต้องแสดงความสุขซึ่งกันและกัน ต้องแบ่งปันความสุขซึ่งกันและกัน ทำอะไรบ้าง อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือการขอดุอาให้ซึ่งกันและกันการให้สลาม การขอดุอาให้อัลลอฮฺตะอาลาตอบรับอามัล ซะกาตฟิตเราะห์ซะกาตฟิตเราะห์นี่ก็คือการแบ่งปันความสุขอีกแบบหนึ่ง ให้คนยากจนให้คนที่ไม่สามารถจะเขาเรียกว่ามีรายได้น้อยเข้าข่ายของการที่จะได้รับซะกาตฟิตเราะห์จะได้แบ่งปันความสุขให้มันเท่าเทียมกัน นี่คือความสวยงามของอิสลามเพราะฉะนั้นอัลฮัมดุลิลลาห์อัลลซีฮะดานาลิฮาซัดดีน วะมากุนนาลินะฮตะดียะลาลาอันฮะดานัลลอฮ์ขอบคุณอัลลอฮ์ตะอาลาอีกครั้งหนึ่งที่ให้พระองค์ได้ประทานให้เราเป็นมุสลิมได้รู้สึกถึงเนืมัดนี้ เนืมัดของการระงับจิตใจ การระงับใจด้วยการถือศีลอดเนี่ยเป็นความสุขที่เราบอกไม่ถูก คนเราเวลาที่มันรู้สึกว่าตัวเองควบคุมตัวเองได้นี่แหละครับคือความสุขที่อธิบายไม่ได้ ความสุขที่ได้เห็นพี่น้องมีความสุขด้วยความสุขที่ได้ยิ้มแย้มให้กัน ความสุขที่ได้ทำได้ให้การซอดาเกาะห์คือการให้แต่เราได้กลับมาเป็นความสุขให้กับตัวเอง มีแต่อิสลามเท่านั้นมีแต่บทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นที่ออกแบบชีวิตของมนุษย์ได้ถึงเพียงนี้ อัลฮัมดุลิลลาห์ พี่น้องครับหวังว่าพวกเราทุกคนจะได้รับเนืมัดต่างๆจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเต็มเปี่ยมในเดือนเราะมะฎอนนี้และขอให้ดุอาของเรา ที่เราได้ขอมาทั้งหมดได้รับการมักบูลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอพระองค์ประทานริสกีเพิ่มพูนขึ้นมากขึ้นไปอีกขอให้อามัลอิบาดะห์ของเราดีขึ้นมีคุณภาพมากขึ้นและขอให้สังคมมุสลิม ได้ใช้ชีวิตกันอย่างสามัคคีมีความรักใคร่ซึ่งกันและกันเพื่อที่จะให้เป็นประจักษ์พยานว่าศาสนาอิสลามคือศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ถูกประทานลงมาให้เป็นโมเดลการใช้ชีวิตสำหรับมนุษยชาติทั้งปวงตามแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อินนัลลอฮุวะมะลาอิกะตะฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบี ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัด كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وأعل كلمتك إلى يوم الدين اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر اللهم تقبل منا اللهم تقبل منا ومن المسلمين الصيام والقيام والإطعام وتلاوة القرآن والذكر وجميع أعمالنا الصالحة برحمتك يا أكرم الأكرمين يا ذا الجلال والإكرام يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقم الصلاة.